เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคนที่คุณกำลังคิดถึงคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้กันนะคะว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ลักษณะไหนบ้าง เขาคิดถึงคุณนะเขาอยากง้อคุณด้วย คุณน่าจะเคยมีปัญหากันไหมเป็นความสัมพันธ์เก่านะ คนที่คุณคิดถึงน่าจะอยู่ห่างไกลหรือมีการตัดจบเลิกลากัน แต่เขาก็ยังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม แต่ก็ต้องทำงาน ตอนนี้อยู่ห่างไกลกันนะคะ ตัวเขาเองเนี่ย ตอนนี้น่าจะมีภาระหน้าที่หลายอย่าง แล้วก็มีการหมุนเวียนเงิน ที่ต้องห่างกันไปเนี่ย น่าจะเป็นเพราะเรื่องเงินด้วยไหม 8ไม้เท้ากับ8เหรียญ แต่เขาก็สามารถจัดการหาเงินได้หลายทางนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายของเขาเนี่ยน่าจะเยอะมาก เป็นคนรักเก่าในอดีต ห่างไกลกันไม่ได้คุยอาจจะบล็อกกัน นะคะ ไม่บล็อกทางด้านความรู้สึก แล้วก็อาจจะบล็อกกันทางใจก็ได้ เขายังคงคิดถึงคุณนะ แต่เขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินแน่ๆเลย เพราะว่าถ้าหากว่าเขาเป็นคนโสดนะ เขาก็มีครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรืออาจจะเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ที่จะต้องดูแลแบกรับอยู่เพียงคนเดียวในครอบครัว มันก็เลยทำให้คุณและเขาเนี่ยต้องห่างกันไป หรืออาจจะต้องหยุดพักความสัมพันธ์กันไปนะคะ ในตอนนี้เขายังคงคิดถึงคุณเสมอค่ะ เขายังอยากที่จะขอโทษ อยากขอโอกาส อยากจะง้ออยู่นะ แต่มันดูเหมือนว่ายังไม่มีโอกาสเวลาดีๆเหมาะๆเลย เพราะว่าเขาจะต้อง มุ่งเน้นไปทาง ครอบครัว แล้วก็เรื่องที่เขาจะต้องรับผิดชอบก่อนนะคะ ซึ่งอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะ ต้องใช้เวลานานหน่อยเนาะ ยังไงก็ถ้าใครรออยู่ก็ให้โอกาสเขาสักนิดนึง แต่ถ้าใครไม่อยากรอก็เดินหน้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยนะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ